แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นข่าวเศร้าเลยนะคะ
อ่ะ
โดยเฉพาะใครที่เคยไปเที่ยวที่บึงฉวาก แล้วก็ไปเยี่ยมเยียนคุณป้าญี่ปุ่นนะคะหรือว่าเสือโคร่งชรา
อืม เสือโคร่งญี่ปุ่นอืม
เขาชื่อคุณญี่ปุ่นนะคะใช่
คนญี่ปุ่นเสือโคร่งชราญี่ปุ่น
ใช่ค่ะเขาเอ่อซึ่งทางด้านของหัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงฉวาก
อืม
แล้วก็ศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวาก คุณอนันต์ศรีผุดผ่องรายงานนะคะว่าเอ่อเสือโคร่งเพศเมียที่ชื่อญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ
อืม
เขาเสียชีวิตลงแล้วนะคะ ตายนั่นแหละค่ะ ตั้งแต่เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบนาทีของเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งสันนิษฐานสาเหตุของการตายของเขาเนี่ยเบื้องต้นเกิดจากภาวะไตวายเฉียบพลันคุณแม่ ซึ่งเกิดจากภาวะชราตามช่วงวัยของเขานะคะ โดยสัตวแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ทำการรักษาเสือโคร่งญี่ปุ่นตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ แล้วก็รักษากันมาอย่างต่อเนื่อง รวมเวลาทั้งสิ้นเนี่ยสองเดือน ยี่สิบสอง วันด้วยกัน แล้วก็ทางด้านของศูนย์พัฒนาการจัดการสัตว์ป่าบึงฉวากจะมีการนิมนต์พระค่ะ มาทำประกอบพิธีกรรมทางศาสนาให้กับเสือโคร่งญี่ปุ่นด้วย
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของทีมสัตวแพทย์นะคะ ก็จะทำการชันสูตรค่ะ เพื่อหาสาเหตุการตาย แล้วก็ส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมนะคะ จากนั้นเนี่ยจึงจะทำการเผาซากตามหลักวิชาการต่อไป
อืม อ่าพวกเหล่านี้นะสัตว์ต่างๆเนี่ยก็เหมือนคนเนาะ
อืม ค่ะ
อ่าไตวายมั่งเป็นโรคตับโรคไตโรคอะไรสารพัดอะไรเงี้ย
เออ ใช่ นะคะ
ก็เหมือนกันถ้าถ้าเราเลี้ยงเขาละต้องก็ดูแลเหมือนคนคนหนึ่งอ่ะ
ใช่ค่ะ เขาก็คือ
ไม่ใช่ว่าเอาไปปล่อยนะพูดถึงอ่ะ
อืม มันเขาก็มีชีวิตเนาะ
อืม
เนี่ยค่ะ อย่างอย่างภาพที่เห็นเนี่ย อันนี้ภาพภาพจากทางเพจต้นทางเลย
อืม
คือจะเห็นนะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยที่มอง
เขาเชื่องมากเลยนะ
เขาใช่ค่ะ
อืม
หนึ่งคือเขาเชื่องแล้วก็ด้วยความผูกพันดูสายตานี่คือตอนที่ป้าญี่ปุ่นเขาเขาเริ่มป่วยแล้วนะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่คือสายตาที่มองคือรู้เลยอ่ะ
อืมอืม อืม
คือถ้าเขาเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นตอนก่อนหน้านี้นะคะ
อืมใช่
ที่เขายังแบบยังมีกล้ามเนื้อยังอยู่ในวัยที่แบบว่าแข็งแรงอยู่นะคะหลังจากนั้นเนี่ยด้วยช่วงเวลาที่มันเปลี่ยนไปนะคะ
เออเออใช่ อืม <clears throat>
เขาก็แก่ชราลงแล้วก็สุดท้าย
ชราลงแล้วก็กล้ามเนื้อก็หายไปนะ
ใช่ค่ะ เขาจะผอมลงด้วยด้วยความป่วยด้วย
อืม
แล้วก็ด้วยช่วงวัยด้วยนะคะ
อืม ค่ะ